โดยไฟป่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ เราทำความเข้าใจว่า มันเกิดจากคน คนหมายถึงว่าคนที่อยู่ในแนวเขตป่า ทำกินในพื้นที่ป่าสงวน ป่าอุทยาน ซึ่งได้รับอนุญาตจากทางการ ไม่ว่าจะเป็นคทช.หรือแม่ฮ่องสอนโมเดล งั้นวิธีป้องกันที่ได้ผลก็คือ เราป้องกันการลักลอบการเผา โดยขอร้องทำความเข้าใจกับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ทำความเข้าใจกับลูกบ้าน และจัดทุกชุดลาดตระเวนทุกชุด มี 68 ชุดทุกหมู่บ้าน เขาจะลาดตระเวนทำแนวกั้นไฟ และทำความเข้าใจกับผู้ที่ลักลอบเข้าป่าว่าไม่ให้เผา เนื่องจากปอดของเรานั้น อ่อนแอ เราเจอโควิดไปหลายหมู่บ้าน หลายคน ปอดเราอ่อนแอแล้ว เมื่อเราสูบลมเข้าไปอีก สูบควันพิษเข้าไปอีก ทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคซ้ำซ้อน เป็นโรคมะเร็ง และเสียชีวิตได้ง่าย